สวัสดีครับ วันนี้มา
มันจะเฮ็ดงามกว่านั้นเด้เฮ้ยเฮ็ดกว่านั้นก็จะเฮ็ด
มีเจ้าภาพทำก๋วยเตี๋ยวถวายหลวงพี่นะฮะ
บ่ค่อยเฮ็ดเอง ก็ผงๆได้เว้ย
แล้วก็แจกชาวบ้านนะครับ
เอาอีกไหม
โอ้นี่ครับหม้อใหญ่ๆเลยนะครับ ทำแจกนะก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ กับ เจ้าภาพนะครับ เป็นสิ่ง เล็กๆน้อยๆแต่ให้ความสุข สุขทั้งผู้ให้และผู้รับ
แล้วซ้ำแล้วนั้น
นะครับ
มันนี่พอปะละเอาอีกไหมบ่ละ
พอเอาสี่พอสี่พอแล้ว
ยานบ่อิ่มเนาะ
อิ่มอยู่
บ่อิ่มกลับมาใหม่นะ
สี่พอ
นี่เจ้าภาพนะครับป้าเลนนะโยมป้าเลน
บ่กล้าบอกบ่กล้า
ให้กับลูกสาวให้ร่วมนำไปด้วย
อะไรโอ้
<laughs> ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับสิ่งไหนเป็นบุญสิ่งไหนที่เราทำแล้วเรามีความสุข ผู้รับก็มีความสุขก็ทำไปนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ